บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบสองเดือนมีนาคม ในหัวข้อเรื่อง ทุกลมหายใจ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรมเอเสเคียลบทที่สามสิบเจ็ดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม ข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบและ ข้อสิบสี่นะครับ พระธรรมเอเสเคียลบทที่สามสิบเจ็ด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม ข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบ และ ข้อสิบสี่ ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระหัตถ์ของพระเจ้ามาอยู่เหนือข้าพเจ้า และพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าออกมาด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า และวางข้าพเจ้าไว้ที่กลางหว่างเขา มีกระดูกเต็มไปหมด พระองค์ทรงพาข้าพเจ้าไปเที่ยวในหมู่กระดูกเหล่านั้น ดูเถิด มีกระดูกที่หว่างเขานั้นมากมายเหลือเกิน และนี่แน่ เป็นกระดูกแห้งทีเดียว และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า บุตรแห่งมนุษย์เอ๋ย กระดูกเหล่านี้จะมีชีวิตได้ไหม และข้าพเจ้าทูลตอบว่า พระเจ้าเจ้าข้า พระองค์ก็ทรงทราบอยู่แล้ว ข้าพเจ้าก็เผยพระวจนะ ดังที่ข้าพเจ้าได้รับบัญชา เมื่อข้าพเจ้าเผยอยู่นั้น ก็มีเสียงและดูเถิดเป็นเสียงกลุกกลิก กระดูกเหล่านั้น ก็เข้ามาหากันตามที่ของมัน และเมื่อข้าพเจ้ามองดู ก็เห็นมีเอ็นบนมัน และเนื้อก็มาที่กระดูก และหนังก็มาหุ้มกระดูกไว้แต่ไม่มีลมหายใจในนั้น แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงเผยพระวจนะแก่ลมหายใจ บุตรแห่งมนุษย์เอ๋ยจงเผยเถิด จงกล่าวแก่ลมหายใจว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ลมหายใจเอ๋ย จงมาจากลมทั้งสี่ มาหายใจเข้าไปในคนที่ถูกฆ่าเหล่านี้เพื่อให้เขามีชีวิต ข้าพเจ้าก็เผยพระวจนะดังที่ทรงบัญชาแก่ข้าพเจ้า และลมหายใจก็เข้ามาในกระดูกและกระดูกก็มีชีวิต แล้วก็ยืนขึ้นเป็นกองทัพใหญ่โตจริงๆ และเราจะบรรจุวิญญาณของเราไว้ในเจ้า และเจ้าจะมีชีวิตและเราจะวางเจ้าไว้ในแผ่นดินของเจ้า แล้วเจ้าจะทราบว่าเราคือพระเจ้าได้ลั่นวาจาแล้วและเราได้กระทำ พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ คุณผู้ฟังครับ เมื่อทีอันป่วยเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง ซึ่งก็ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง และเกือบทำให้เขาเสียชีวิตนะครับ เขาจึงตระหนักว่าการที่เราสามารถหายใจได้นั้นคือของขวัญ เป็นเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับที่เครื่องช่วยหายใจ ต้องส่งอากาศเข้าไปในปอดของเขาทุกวินาที ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เจ็บปวดในการรักษาของเขา นะครับ ทีอันหายจากโรคอย่างอัศจรรย์นะครับในวันนี้เขาเตือนตัวเองไม่ให้พร่ำบ่นเรื่องความท้าทายในชีวิต นะครับเขากล่าวว่า ผมจะเพียงแค่หายใจเข้าลึกๆและขอบคุณพระเจ้าที่ผมหายใจได้ คุณผู้ฟังครับเป็นเรื่องง่ายนะครับที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราต้องการหรืออยากมี และลืมไปว่าบางครั้งสิ่งที่เล็กน้อยที่สุดในชีวิตกลับเป็นเรื่องวิเศษที่สุดนะครับในนิมิตของเอเสเคียลนะครับ พระเจ้าทรงเปิดเผยกับผู้เผยพระวจนะว่าพระองค์เท่านั้นที่สามารถให้ชีวิตกับกระดูกได้ แม้จะมีเส้นเอ็นเนื้อและผิวหนังมาหุ้มแต่ไม่มีลมหายใจในนั้น กระดูกนั้นมีชีวิตอีกครั้งเมื่อพระเจ้าประทานลมหายใจเท่านั้น นะครับนิมิตนี้แสดงให้เห็นภาพพระสัญญาของพระเจ้าที่จะฟื้นฟูอิสราเอลจากความพินาศและย้ำเตือนผมด้วยว่าทุกสิ่งที่ผมมีไม่ว่าใหญ่หรือว่าเล็กก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่เปล่าประโยชน์นะครับถ้าหากพระเจ้าไม่ได้ทรงมอบลมหายใจให้กับผมนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระพรที่ธรรมดาที่สุดในชีวิต ในท่ามกลางความทุกข์ลำบากระหว่างวัน ให้เราหาโอกาสหยุดเพื่อที่จะสูดหายใจเข้าลึกๆและ ให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูว่า คุณจะขอบคุณพระเจ้าเรื่องอะไรในตอนนี้ นะครับและคุณจะเตือนตัวเองให้ขอบพระคุณพระเจ้าบ่อยขึ้นได้อย่างไรในวันนี้ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกลมหายใจที่พระองค์ประทานให้แก่ข้าพระองค์ ขอบพระคุณสำหรับสิ่งเล็กน้อยที่สุดในชีวิตและการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ติดต่อผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ สิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ สุดความคิดและหัวใจให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้า เอง ไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์ พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มี สิ่งตอบแทนใดๆนอกจาก หัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างให้มีความหมายทำให้ข้า ได้มาพบและได้มาเป็น ของพระองค์ ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้า เอง ไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์ พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างให้มีความหมาย ทำให้ข้า ได้มาพบและได้มาเป็น ของพระองค์